จิตดวงใดพรากคือแยกจากทิฏฐิเพราะเหตุนั้นจิตดวงนั้นชื่อว่าทิฏฐิคตวิปยุต ธรรมชาติที่ชื่อว่าอุเบกขาเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าย่อมเพ่งคือเสวยอารมณ์โดยเหมาะสมคือโดยสมควรได้แก่แม้เมื่อเสวยอารมณ์ก็เสวยด้วยอาการที่ดำรงอยู่โดยอาการที่เป็นกลาง อีกอย่างหนึ่งความเพ่งคือการเสวยอารมณ์เหมาะคือควรแก่สุขเวทนาและทุกขเวทนาได้แก่ไม่เป็นข้าศึกเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าอุเบกขา ความจริงอุเบกขาเวทนานี้ย่อมเป็นไปแม้ในลำดับติดต่อกัน แห่งสุขเวทนาและทุกขเวทนาเหล่านั้นเพราะไม่เป็นข้าศึกต่อสุขเวทนาและทุกขเวทนา คำว่าอุเบกขาสาคตังนี้มีนัยยะดังที่ข้าพเจ้ากล่าวไว้เสร็จแล้ว ถามว่าก็เพราะเหตุไร ในโลภะมูลจิตแปดดวงนี้เมื่อสัมปยุตตธรรมทั้งหลายมีผัสสะเจตสิกเป็นต้นแม้เหล่าอื่นก็ยังมีอยู่ ท่านพระอนุรุทธาจารย์กล่าวว่าจิตสหรคตด้วยโสมนัสเป็นต้นไว้เท่านั้น ตอบว่าเพราะสัมปยุตตธรรมทั้งหลายมีโสมนัสเวทนาเป็นต้นนั่นแหละมีไม่ทั่วไปวงเล็บเปิดแก่จิตทุกดวงวงเล็บปิด ความจริงเจตสิกธรรมบางเหล่าวงเล็บเปิดเจ็ดประการวงเล็บปิดมีผัสสะเจตสิกเป็นต้นมีทั่วไปแก่จิตทุกดวง เจตสิกธรรมบางเหล่าวงเล็บเปิดสิบเก้าประการวงเล็บปิดมีทั่วไปแก่กุศลจิตเป็นต้น และเจตสิกธรรมทั้งหลายวงเล็บเปิดสี่ประการวงเล็บปิดมีโมหะเจตสิกเป็นต้นมีทั่วไปแก่อกุศลจิตทุกดวงเพราะเหตุนั้นท่านพระอนุรุทธาจารย์จึงไม่สามารถจะอธิบายจิตให้ต่างกันได้โดยเจตสิกธรรมมีผัสสะเจตสิกเป็นต้นเหล่านั้น ส่วนเจตสิกธรรมทั้งหลายมีโสมนัสเป็นต้นเกิดในจิตบางดวงไม่เกิดในจิตบางดวงเพราะเหตุนั้นความต่างกันแห่งจิตด้วยอำนาจเจตสิกธรรมมีโสมนัสเป็นต้นนั้นจึงปรากฏชัดเจนแล้ว ถามว่าก็เพราะเหตุไรเจตสิกธรรมมีโสมนัสเป็นต้นเหล่านี้จึงเกิดในจิตบางดวงไม่เกิดในจิตบางดวง ตอบว่าเพราะมีเหตุเกิดร่วมและไม่เกิดร่วม ถามว่าก็อะไรเล่าเป็นเหตุแห่งเจตสิกธรรมมีโสมนัสเป็นต้นเหล่านั้น ข้าพเจ้าจะกล่าวเฉลย ความพิสดารว่าอิทธารมณ์โดยสภาวะหรือโดยปริกัปหนึ่ง ความที่บุคคลมีปฏิสนธิจิตสหรคตด้วยโสมนัสหนึ่ง ความที่บุคคลมีปกติไม่ลึกซึ้งหนึ่งเป็นเหตุแห่งโสมนัสในอธิการว่าด้วยอกุศลจิตนี้ อิทธมัชฌตารมณ์หนึ่งความที่บุคคลมีปฏิสนธิจิตสรคตด้วยอุเบกขาหนึ่งความที่บุคคลมีปกติลึกซึ้งหนึ่งเป็นเหตุแห่งอุเบกขา การคบหาบุคคลผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิหนึ่งความที่บุคคลเป็นผู้มีสัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิเป็นเจ้าเรือนหนึ่งเป็นเหตุแห่งทิฏฐิ หรือจะแปลว่าเป็นเหตุแห่งมิจฉาทิฏฐิ ส่วนปัจจัยทั้งหลายมีอุตุและโภชนะที่เหมาะสมเป็นต้นเป็นเหตุแห่งความที่จิตเป็นอสังขาริก เพราะเหตุดังนี้นั้นเจตสิกธรรมมีโสมนัสเป็นต้นเหล่านั้นจึงเกิดเฉพาะในจิตบางดวง เพราะเจตสิกธรรมมีโสมนัสเป็นต้นเหล่านั้นเกิดขึ้นได้ด้วยอำนาจเหตุที่เหมาะแก่ตนเพราะเหตุนั้นท่านพระอนุรุทธาจารย์จึงสามารถบัญญัติความต่างกันแห่งจิตได้โดยเจตสิกธรรมมีโสมนัสเป็นต้นเหล่านี้แล ก็เพราะอธิบายความดังกล่าวแล้วอย่างนี้ในคำลงท้ายท่านพระอนุรุทธาจารย์จึงกล่าวว่าจิตวงเล็บเปิดแปดดวงวงเล็บปิดเหล่านั้นสรคตด้วยโลภะเจตสิกไว้แน่ชัด ทั้งที่จิตวงเล็บเปิดแปดดวงวงเล็บปิดเหล่านั้น ก็ยังมีโมหะเจตสิกเป็นเหตุร่วมอยู่ด้วย แต่โลภะมูลจิตแม้ทั้งแปดดวงเหล่านี้บัณฑิตพึงทราบตามลำดับความเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ จริงอยู่ในการใดบุคคลมีจิตกล้าแข็งเองตามสภาวะ ไม่ถูกกระตุ้นเตือนเชิดชูมิจฉาทิฏฐิโดยนัยยะเป็นต้นว่าโทษในกามทั้งหลายไม่มีร่าเริงยินดีบริโภคกามหรือเชื่อทิฏฐมงคลเป็นต้นโดยความเป็นสาระ ในการนั้นอกุศลจิตดวงที่หนึ่งย่อมเกิดขึ้น ส่วนในการใดบุคคลมีจิตอ่อนถูกกระตุ้นเตือนเชิดชูมิจฉาทิฏฐิร่าเริงยินดีบริโภคกามหรือเชื่อทิฏฐมงคลเป็นต้นโดยความเป็นสาระในการนั้นอกุศลจิตดวงที่สองย่อมเกิดขึ้น ส่วนในการใดบุคคลมีจิตกล้าแข็งเองตามสภาวะไม่ถูกกระตุ้นเตือนไม่เชิดชูมิจฉาทิฏฐิร่าเริงยินดีอย่างเดียวเสพเมถุนเพ่งอยากได้สมบัติของผู้อื่นหรือลักของผู้อื่นไปในการนั้นอกุศลจิตดวงที่สามย่อมเกิดขึ้น ส่วนในการใดบุคคลมีจิตอ่อนถูกกระตุ้นเตือนไม่เชิดชูมิจฉาทิฏฐิร่าเริงยินดีอย่างเดียวเสพเมถุนเพ่งอยากได้สมบัติของผู้อื่นหรือลักของผู้อื่นไปในการนั้นอกุศลจิตดวงที่สี่ย่อมเกิดขึ้น แต่ในการใดบุคคลทั้งหลายปราศจากโสมนัสเวทนาในข้อกำหนดแม้ทั้งสี่อย่างเพราะอาศัยความไม่ถึงพร้อมแห่งกามทั้งหลายหรือเพราะไม่มีเหตุแห่งโสมนัสเวทนาเหล่าอื่น ในการนั้นโลภะมูลจิตสี่ดวงที่เหลือซึ่งสรคตด้วยอุเบกขาเวทนาย่อมเกิดขึ้นแล